สวัสดีครับ พบกับช่อง Channel Using ชีวิตจริงมีละคร พากินไปเที่ยว บริเวณที่ผมมานี้เป็นบริเวณ หมู่บ้านหินแตก ตำบล เทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงใหม่ เราจะพาท่านไป พิพิธภัณฑ์ ขุนส่าหรือ บ้านขุนส่า ในอดีตจะมีเรื่องเล่า มากมายไม่ว่า ประวัติศาสตร์ และ ความน่าสะพรึงกลัวของ ชาวบ้านของคนในพื้นที่ บริเวณนี้เป็นบริเวณทางเข้าพิพิธภัณฑ์ขุนส่า ก็จะมีถนนหนทางขรุขระเล็กน้อย และสามารถสัญจรได้ สะดวก หนทางซ้าย และขวาก็จะมีธรรมชาติ ไม่สมบูรณ์ 100% แต่ก็จะมีธรรมชาติที่ คงความสมบูรณ์และสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นทางเข้า ระยะทางเข้าประมาณ 400 เมตร ทางซ้ายมือและขวามือ ก็จะเจอถนน ไม่สู้ดีนักในการเดินทาง ทางซ้ายมือก็จะเป็น บริเวณวัดเก่าที่ร้างเพราะ เกิดน้ำท่วมและได้ย้ายวัดออก ตอนนี้เราได้มุ่งหน้าไป ที่ หมู่บ้าน อีกประมาณ 100 เมตร เดี๋ยวก็จะถึงครับ สวัสดีครับ บริเวณ ที่ตรงนี้เป็นบริเวณ พิพิธภัณฑ์บ้านขุนส่า หรือบ้านขุนส่านั่นเอง บริเวณนี้ได้รกร้าง มา 60 ปีเต็ม สภาพความเป็นอยู่ก็จะเห็น ดัง เนื้อเรื่องที่ผมได้ถ่าย วันนี้ช่อง Channel Using ได้มาถ่ายสถานที่จริง บริเวณพื้นที่จริงแล้วได้ เจอคนดูแลคือคุณป้าที่ให้โอกาส ได้มาเปิดพิพิธภัณฑ์ดูประวัติความเป็นมา ความน่า สะพรึงกลัว ความน่ากลัว ของชาวบ้านที่สัญจรไปมาบริเวณค่ำคืน เดี๋ยว จะให้ป้าแกเล่าประวัติความเป็นมา และสิ่งที่แกได้อยู่ตรงนี้และชาวบ้าน ที่สัญจรไปมา ได้พบเห็นอะไรบ้างในแต่ละวัน ในแต่ละค่ำคืน และยัง มี เสียงที่ คนสัญจรไปมาเนี่ยยังได้ยิน เสียงแต่ไม่เห็นคน คือ
ได้ด้วย
แม่คือจริงๆแม่มาอยู่นี่ได้30 ปีแล้ว
เจ้า
โอ้แต่คนเข้ามานี่ก็คือมาแล้ว ไม่ค่อยอยู่ได้ใช่ไหม
เออมันค่อยอยู่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เชื่อเลยว่าไม่
อ๋อ
10 คนกันแล้ว
อ๋ออยู่ไม่ได้
เออ
บุญแกเยอะกว่า
โอ้หมายถึงว่าคนอยู่ไม่ได้เนาะอาจจะเป็นผลบุญ
เจ้า เขาไม่ไหวอ่ะเขาไม่ไหวงานอ่ะ
โอ้เข้าไม่ไหว เอองานมันไม่ไหว
เออ
สองก็คือหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
นั่นน่ะ
มันน่ากลัว
เออนั่นน่ะ
เออใช่ใช่ผมเข้าใจว่าตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์บ้านขุนส่าดังนั้นนะอาจจะคนก็กลัวเนาะนะ
เออไปสอบเตอร์เขาสอบเนอร์แล้วเขา <laughs> เออ
อ๋อเหรอ คนใจไม่แข็งก็คือไม่ค่อยอยู่ได้
เออนั่นน่ะจะไม่แข็งมันอยู่ไม่ได้
ใช่ เออใจไม่แข็งไม่อยู่ได้แต่แม่เป็นคนที่ชอบทำบุญ
เออก็กลัววิญญาณตัวเหียกลัวกวนสูบยาตัวเหีย
เออขี้ยาด้วยอะไรหลายอย่าง
เออหลายอย่างเนาะ
เออเดี๋ยวก็ดวงวิญญาณสัมผัสอะไรนู่นกลางคืนแต่แม่เป็นคนที่ไม่กลัวเออไม่กลัวก็คือเราคิดดีทำดี
เออนั่นน่ะ อืม
เออไม่ค่อยกลัว
นั่นแหละ
เออไปไหนก็เทวดาคุ้มครอง
เออ
โอ้โชคดีวันนี้ผมก็โชคดีโอ้มีของดี
เนี่ยไม่กลัวเนี่ยจะบุญจุ่มปลาตัว
โอ้มีครูบาบุญชุ่ม
เออมีความบุญจุ่มปลาตัว
โอ้สาธุสาธุโอ้แม่นับถือครูบาบุญชุ่ม
นับถึงความบุญจุ่ม
โอ้ดีสาธุสาธุ
ไปทุกวันเลยที่บ้านก็มีเดี๋ยวป้ากลับทุกวันทุกวัน
เออ บอก โอ้โอ้เราจะกราบแล้วก็เรามีห้อยคอตลอดเลย
เจ้า
แล้วแม่
ก็มันมีอย่างนี้ก็โกนั่นแหละอันนี้ปลาว่ะเนี่ยมันไม่โกเลย
ใช่ แต่แม่อยู่นี่เคยเจออะไรแปลกประหลาดประหลาดไหมเสียงอะไรมีไหมมีเสียงแปลกๆไหมอยู่ที่นี่มี
อันไหน มีอยู่ก็โกน
อ๋อมีเหมือนกันกลางคืนหรือกลางวัน
<laughs> คนอื่นเขาโกนะเออไม่เห็นตัว
เออไม่เห็นตัวแต่เจอเสียง
เออเออยินแต่เสียง
เสียงคู่กันหรือยังไงแม่
เออ
เสียงยังไง
ก็เหมือนเสียงคนก็ร้องไห้ก็
อ๋อเหรอ
ถอไปถอมาก็หายไปเหรอ
อ๋อเสียงคนร้องไห้
เออก็เป็นวิญญาณนั่นแหละ
อ๋อ ก็เป็นวิญญาณเสียงคนร้องไห้เนาะ
เออ นั่นแหละ
อืม
โอ้ยายคนเดียวไหวนั่นแหละมันก็โกนั่นแหละ
ครับ เพราะตรงนี้มันวังเวงน่ากลัวสมัยก่อนน่ากลัวเนาะ
เออนั่นแหละ
อ๋อแต่ก็เจอคนร้องไห้เหมือนกัน
ก็มัน
อาจจะไม่เห็นตัวแต่เจอเสียง
ก็ เขาก็เปี้ยตัวอยู่แล้วเขาคนอื่นเขาไปไปมาก็เห็นเขาก็หายไปเหรอ
อื ม อ๋ออ๋อเขา
ก็คนเขาก็เห็นบ่อยๆอยู่
อ๋อ ในตอนนี้ผมได้เข้ามาในพื้นที่ห้องประชุมของขุนส่า ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกขนลุกและวังเวงและรู้สึกหลอนๆเล็กน้อย สภาพที่เห็นคือยังคงสภาพสมบูรณ์เกือบ 70% นี่คือชีวิตของป้าจะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับอ๋อวันเท่าไหร่นะ
เออวันร้อยมาไหน
อ๋อวันละ 100
ไม่พอเลยเดี๋ยวก็
อ๋อไม่พอเลยเนาะ
ตัง
เออไม่เป็นไรเผื่อมี
เวลาคนมาเที่ยวดูก็ให้ตังจ่ายและจ่ายแต่และจ่ายแต่คนมาเที่ยวจ่ายตัง
คือ ไม่เป็นไร คืออย่างเงี้ย เราต้องโปรโมทสถานที่พิพิธภัณฑ์มันไม่ค่อยมีใครโปรโมทไงใช่ถ้าเขารู้เขาจะมาเที่ยวอ่ะเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวที่อื่นดังนั้นมันไม่มีช่องไหนมา
เออ <laughs>
มาโปรโมทดังนั้นเงินที่จะเข้ามาหาป้านี่แหละคน
เออ เจ้า
มาทำบุญมาดูพิพิธภัณฑ์เขาก็จะมาช่วยเหลือนั่นแหละ
เจ้า
อย่างผมช่องเล็กน้อยเนี่ยเขารู้เขาจะได้มาเที่ยวมาช่วยทำนุบำรุงนู่นนี่นั่นเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือได้มาศึกษาประวัติศาสตร์เนาะป้าก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเดี๋ยวให้เยอะไหมอยู่ที่นี่มีพี่น้องกี่คน
เจ้า อ๋อป้าคะ มีป้ามีคนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียว
เอออยู่คนเดียว
ครอบครัวป้าเป็นไงเสียชีวิตหมดแล้วบ่
อยู่ปากพนังนู้น
อ๋ออยู่ฝั่งพม่า
เจ้า
อ๋อ
ย้ายได้มานานๆเนี่ยเกือบ30 ปีแล้ว
โอ้ป้ามาอยู่นี่เป็นคนไทยใหญ่เนาะได้มาอยู่นี่30
เออ
ปีแล้วก็ได้ดูแล็
ก มีลูกคนเดียวผ่าตัดหัวอู้ไม่เคยรู้เรื่อง
อ๋อครับ
แล้วก็ เพียนก็ตายไป
อ๋อ เขาโอ้ 23 ปีเขาเป็นทหารไหมคุณแม่โอ้เขาเป็นทหารไทยใหญ่เลย
23 ปีแล้ว เจ้า ทหารไทยใหญ่นั่นแหละ เออลูกน้องตันคุณสานั่นน่ะ
โอ้โอ้เหรอ ช่วงต่อไป คุณป้าก็จะพาไปห้อง นอนของขุนสาและมีห้องเล็กๆน่าจะเป็น รูปปั้นของขุนสาในระหว่างที่ผมเดินไปผมยังไม่ได้มองผมรู้สึกตกใจ เห็นภาพขุนสา สองตาที่ผมมองเข้าไปผมรู้สึกขนลุกและวังเวงแล้วผมได้ขออนุญาตถ่ายภาพและจะมีภาพวาดของขุนสาในอดีต ห้องข้างๆคือห้องนอนของคุณสาคุณตอนนี้คุณป้ากำลังจะเปิดประตูให้เราเข้าไป ผมรู้สึกตกใจมากเอ้า มันยังคงความสมบูรณ์และยังมีผ้าห่มของคุณสาให้เห็นและมีที่นอน มีรูปปั้น และ มีบรรยากาศที่รู้สึกขนลุก เป็นบรรยากาศที่บอกได้เลยว่า ในห้องนอนเนี่ย มันรู้สึกแบบเย็นเยือกนะถ้าใครได้เข้ามาเนี่ยจะรู้สึกเหมือน ผมเลย ผมอธิบายไม่ถูกดังนั้นผมได้แพนกล้องไปนี่คือภาพตอนที่ขุนสาเป็นทหาร ผมได้แพนกล้องไปเรื่อยๆก็จะเห็นผ้าห่มของท่าน และจะมี หมอนมุ้งมีรูปภาพเก่าๆ ของท่านได้ถ่ายไว้ในอดีตยังให้คนรุ่นหลังได้เห็น ในห้องข้างในก็จะเป็นรูปภรรยาของขุนสานะที่ท่านได้เป็นตั้งคล้ายๆหิ้งพระให้คนได้เห็นก็ยังมี ช่วงต่อไปนี้เป็นประวัติของขุนสาในอดีตนะว่าท่านเกิดที่ไหนเป็นคนที่ไหนและมีพ่อแม่พี่น้องกี่คน บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ ได้มีการเขียนเรื่องราวประวัติความเป็นมานะในอดีต จนถึงปัจจุบันว่า ความเป็นมาในอดีต กับปัจจุบัน ว่า ขุนสาเคยติดคุกพม่าที่ไหน ติดคุกกี่ปีนะก็จะมีบรรยายเล่าเรื่องให้คน ได้มาเห็น ความ เป็นมาในอดีต และก็จะเห็นภาพ รีสอร์ทสมัยก่อนหรือหมู่บ้านหินแตกนะก็จะมีประวัติความเป็นมาว่าบ้านหินแตกคือ หมู่บ้านเทิดไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงพ.ศ.เท่าไหร่นะก็จะเห็นรีสอร์ทเกิดขึ้นมากมายก็มีแผนที่หมู่บ้านเทิดไทยนั่นเองแต่ก่อนเดิมทีเป็นบ้านแตกและเปลี่ยน เป็นหมู่บ้านเทิดไทยเป็นมาอันนี้คือประวัติของขุนส่านะราชาแห่งขุนเขาและยอดดอยนะ ท่าน ได้เล่าอธิบายประวัติความเป็นมาใน บอร์ดหรือภาพในอดีตก็จะมีทหารองครักษ์ของท่านนะมีเยอะนะ700 กว่านายนะที่เป็นทหารของท่านนะนี่คือผู้นำของ ไทยใหญ่นะหรือรัฐฉานนี่ก็คือภาพประวัติศาสตร์ที่เราได้เรียนรู้และได้ศึกษาให้คนรุ่นหลังได้มาเที่ยว มาศึกษา ประวัติความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์บ้านขุนส่า อยู่บ้านหินแตกหรือบ้านเทิดไทย ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงใหม่นี่คือสถานที่จริงของช่อง Channel ยุทธซิ่งพากินพาเที่ยว ได้มาสัมผัส บรรยากาศสดๆให้คนได้เห็น ว่าสิ่งที่ผมมาวันนี้เป็นบรรยากาศที่วังเวงและ ถัดไปจากห้องพักเรียนก็จะเห็น บริเวณนี้เป็นบริเวณ โรงครัวของทหารขุนส่า ก็จะเห็นซากปรักหักพังและมีเตาในการประกอบอาหารในอดีตนะก็จะเห็น หลังจากถ่ายทำเสร็จ หลังจากนั้นผมได้เดินออก จากพิพิธภัณฑ์ด้านในก็จะเห็นบริเวณด้านนอกของพิพิธภัณฑ์ขุนส่า ก็จะเห็นบรรยากาศ ที่สมบูรณ์สวยงามและวังเวงตอนนี้คุณป้าได้ล็อกประตูเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนี้ คุณป้าก็จะพาเราไปที่ห้องมืดหรือห้องดิน นะเป็นห้องมืดที่ขังนักโทษนะ ผมเชื่อได้ว่าที่ตรงนี้ไม่มีใครกล้าไป และได้เข้าไปง่ายๆวันนี้ผมได้รับเกียรติและ คุณป้าให้โอกาสผมจากช่อง Channel พาไปดูห้องมืดหรือห้อง นักโทษนะคือห้องดินนั่นเองนะ ป้ามาบ่อยไหมตรงนี้ครับป้า
ก็ยายก็แล้วถือที่นี่อยู่
อ๋อ
ได้จับคนยาเนี่ย
อ๋อ
ยานักต้น
นี่เป็นอะไรน้ำบ่
ก็ขังคนนี้นี่แหละ
โอ้ขังคนอยู่ในหมอนี่
เออ
ในอดีต ทหารขุนส่าจะโยนนักโทษลงในบ่อนี้ และได้โยนอาหารในลงห้องใต้ดิน ก็จะเห็นบรรยากาศสดๆครับ ในพื้นที่บริเวณด้านข้างก็จะเห็นแนวบังเกอร์ของทหารขุนส่าได้วางแนวในการตั้งป้อมปราการในการที่ จะ ทำฐานที่มั่นนะ เดี๋ยวหลังจากนี้คุณป้าก็จะพาเราเดินทางกลับแล้วนะ ตอนนี้เริ่มพลบค่ำ ช่อง Channel Using พากินพาเที่ยว ตอนนี้เราได้เดินทาง กลับไปยังบ้านคุณป้า ขอบคุณคุณป้าที่ให้โอกาสช่อง Channel Using ในการถ่ายในการเล่าประวัติความเป็นมา ช่อง Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม